สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับกีตาร์ Sqoe นะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือรุ่น EA สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม้หน้าจะเป็น Solid Walnut นะครับ ไม้หลังก็ Walnut เหมือนกันนะครับ คอนะครับจะเป็นมะฮอกกานีนะครับ ลูกบิดดำนะครับ แล้วก็มีภาคไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ ตั้งสายในตัวได้นะครับ แล้วก็เสียบแจ็คที่ตรงนี้นะครับ ส่วน fingerboard นะครับจะเป็น rosewood นะครับ bridge ก็ rosewood เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับให้สายมานะครับ คาดว่าน่าจะเป็นเบอร์ สิบสอง นะครับ พอเส้นใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าไม่ สิบเอ็ด ก็ สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ set up เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ปรับ touching เรียบร้อยแล้ว ตั้งสายมาตรฐานนะครับ ตัวนี้คอไม่ใหญ่นะครับ คอ C นะ แล้วก็ touching ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปรับไม่ยาก ตีคอร์ดมันดีนะครับ strum คอร์ดเสียงกังวานดี นี่ขนาดสายธรรมดานะครับ สายที่มาที่มาจากโรงงานเลยนะครับใช้เล็บในการเล่นนะครับ ไม่ได้ใช้ปีกแต่อย่างใด ของแถมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีกระเป๋านะครับ แล้วก็มี ปิ๊กที่เก็บปิ๊กสายสะพายนะครับ แล้วก็มีเอ่ออะไรถ่านนะครับ แล้วก็มีสายแจ็คให้ด้วยนะครับ ประมาณเจ็ดอย่างนะครับ แล้วก็มี pickguard นะครับ pickguard จะเป็นใสๆนะครับ ให้ไปด้วยนะครับ จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ติดก็สวยดีนะครับ เงามากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ฝากไปพิจารณาด้วยครับ